รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือกาลเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์ กศนออนไลน์
จะให้นักเรียนเข้าห้องเรียนออนไลน์แบบไหน และตรวจสอบอย่างไรสำหรับการสร้างห้องเรียน สวัสดีครับ มาพบกับกศนออนไลน์นะครับ กับผมนะครับครูนัทนะครับ ที่จะมาพานะครับคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักการเรียนการสอนนะครับด้วยระบบออนไลน์นะครับ ที่กำลังได้รับความนิยมแล้วก็เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากนะครับ จะเห็นได้ว่าการศึกษาในรูปแบบออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่กำลังฮิตอยู่ในช่วงภาวะวิกฤตเหล่านี้เลยนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักการใช้นะครับ Microsoft Teams นะครับจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ก็พูดถึงในเรื่องของการสร้าง Channel ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็การจัดไฟล์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน อี พี นี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการเชิญนักเรียนนะครับ เข้ามาอยู่ใน Channel นะครับ ในส่วนของ Microsoft Teams นะครับ Education ตรงนี้ทำไมผมถึงพูดถึง Education อย่างเดียวนะครับทำไมไม่บอกว่าเอาแล้วอย่างอื่นล่ะนะครับ ตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการทำงานนอกจากการเรียนการสอนแล้วนะครับ ผมก็พยายามที่จะเอามาประยุกต์ใช้ให้ทุกคนได้เห็นว่าไอ้ตัว Microsoft ตรงนี้เนี่ยนะครับนอกจากบริบทของมันที่สามารถนอกจากบริบทที่มันสามารถทำได้อยู่เนี่ยนะครับ มันยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เอามาประยุกต์ใช้เอามา adapt ให้ทุกคนได้เห็นว่าอ่ะตรงนี้มันสามารถทำได้จริงๆนะครับ ก็นะครับตรงนี้ผมก็จะพูดถึงในส่วนที่เป็น education ส่วนใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อทุกคนได้เอาไปปรับใช้ในองค์กรของทุกคนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่ดูอยู่ณตอนนี้ที่ใช้เยอะเนี่ยก็จะเป็นทางด้านการศึกษามาแรงมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงองค์กรต่างๆ ที่ไม่ใช่องค์กรหรือองค์การที่เกี่ยวกับทางด้านการศึกษาโดยตรง หรืออาจจะเป็นทางด้านการศึกษานั่นแหละนะครับ อย่างที่ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมบอกว่า นอกจากใช้ในเรื่องของ ในการศึกษาแล้วเราสามารถที่เอามาปรับใช้กับตัวเราเองได้นะครับ เอามาปรับใช้กับคนในครอบครัว เอามาปรับใช้กับคนที่ทำงานร่วมกับเราอยู่นะตอนนี้นะครับ มันพูดถึงทีมมันก็คือทีมงานหรือทีมเวิร์กการทำงานนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่เราเป็นเนี่ยเนาะนะครับ พูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงในส่วนที่การเพิ่มเพื่อนในส่วนที่เป็น Microsoft Teams Education นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า อ่าพอผมรู้สึกว่าผมพูดไปใน อี พี ก่อนหน้านี้ครับในการเพิ่มนะครับอ่า user ในเป็นไอเป็น Microsoft Teams ทั่วไปนะครับ ตรงนั้นน่ะมันสามารถที่จะเพิ่มได้เลยนะครับ ตามลิงก์อีเมลหรือตามที่อยู่ address ของอีเมลต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ อ่า อันนั้นสามารถที่จะสร้างได้เลย แต่ตรงนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของข้อจำกัดในการที่เราจะต้องเอาชื่อนักเรียนรายชื่อนักเรียนหรืออีเมล address เนี่ยไปไว้ตรงเว็บของสถาบันหรือส่วนของที่เราจะต้อง มีการแชร์ข้อมูลซึ่งกันและกันเห็นได้ว่านะครับผมได้ พูดไปแล้วนะครับในเรื่องของการจัดไฟล์เนาะนะครับทีนี้นะครับทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนที่เรากำลังจะ เชิญนักเรียนเข้ามาอยู่ในรายวิชาของเรานะครับในรายวิชาของเรานะครับตอนนี้เรายังไม่มีใครเลยนะครับแต่ตรงนี้ผมจะเป็นรูปแบบการสาธิตละกันนะครับในการที่จะดึงนักเรียนเข้ามานะครับเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวขอไปเพิ่มอีกสักรายวิชาหนึ่งละกันนะครับ อ่าเพิ่มอีกรายวิชาหนึ่งนะครับหลังจากนั้นละครับเราก็สร้างทีมนะครับชั้นเรียนนะครับอ่าสมมติเมื่อกี้เป็นไทย major ไปแล้วผมขอเป็น Mathematics ละกัน Mathematics อ่าโอเค อันนี้กำลังรอมาสร้างนะครับอ่ะนะครับก็จะขึ้นมาเพิ่มบุคคลลงใน Mathematics นะครับ อาจจะเห็นได้ว่าถ้าเราทราบ address ข้อมูลของนักเรียนเราก็สามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่าสมมุติธันวามีไหมอ่า อันนี้คือผมไม่มีข้อมูลของของ address นักเรียนแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับตรงนี้เราต้องไปซิงก์ก่อนข้อมูลที่เราได้จัดไว้อีก อ่าเว็บไซต์ทางโรงเรียนหรือทางองค์กรต่างๆอ่ะตรงนี้ผมก็จะได้อ่าตัว ทีมของ Mathematics มาหนึ่งทีมละนะครับเห็นได้ว่าตอนนี้เราก็มีทีมอยู่สองทีมด้วยกันนั่นคือรายวิชาภาษาไทยแล้วก็วิชาคณิตศาสตร์นะครับอ่ะสมมุติว่า นะครับผมต้องการที่จะเชิญนักเรียนเข้ามานะครับลักษณะผมจะพูดบอกว่าใช้วิธีการเชิญนักเรียนแล้วกันนะครับมันก็จะมีหลายทางช่องทางมากนะครับ ตั้งแต่นะครับเราจะพิมพ์นะครับ เราพิมพ์อีเมลนักเรียนตามที่อยู่อีเมลเลยนะครับ ก็พิมพ์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่สมมุติว่าถ้าเราใช้ในลักษณะที่ว่านะครับ อ่ะทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเข้ามาตัวที่จัดการทีมก่อนนะครับ ตัวจัดการทีมนะครับ หลังจากนั้นนะครับในการที่เราจะ ส่งนะครับ address ให้นักเรียน add หรือคุณครู add ได้เนี่ยนะครับหรือส่งลิงก์ไปเนี่ยเราสามารถทำได้หลายวิธีมากนะครับ นอกจากคุณครู add เองแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งลิงก์ได้ด้วย แล้วก็ส่ง คิว อาร์ code นะครับ แล้วก็ส่งเป็น password ที่จะสามารถเข้ามาจอยกับงานของเรานะครับอ่าลองดูนะครับทำยังไงก็กดถัดมานะครับ เราก็กดมาตัวที่ตัวตั้งค่า นะครับ กดมาที่ตัวตั้งค่านะครับอ่าทีนี้จะเห็นได้ว่า ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ มันก็ตั้งแต่อันแรกจนตัวสุดท้ายเลยนะครับ อันแรกก็เป็นทีมของทีมนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะนะครับ เมื่อกี้มีคณิตศาสตร์มาผมว่าสีเหมือนกันเลย เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีภาษาไทยอ่ะเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ก็อัปเดตไปนะครับ ตัวไอคอนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะ โอเคนะครับ จัดการที่เหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นครับ คือ เรานะครับสามารถที่จะแชร์ตรงนี้ได้นะครับ โดยที่นะครับเราสามารถที่จะให้สิทธิ์การเยี่ยมชมนะครับ สิทธิ์ของสมาชิกนะครับ ก็ลองคลิกดูนะครับ อนุญาตให้สมาชิกสร้างและอัปเดต Channel ได้ ตรงนี้ถ้าเราต้องการแล้วก็ติ๊กลงไปนะครับ อนุญาตให้สร้างสมาชิก Channel ส่วนตัวได้ เราก็อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ติ๊กลงไป อนุญาตให้สร้างสมาชิกลบและคืนค่า Channel อนุญาตให้เพิ่มแอปและนำออกแอปออกได้ พวกนี้เราก็ต้องการอะไรให้มันอยู่บนเอ่อ Channel ของเราเนี่ยเราก็สามารถ manage แล้วก็สามารถทำมันออกมาได้นะครับ ตามความต้องการของตัวเราเองนะครับ ตรงนี้ก็ อยู่ที่นะครับ คุณผู้ชมว่าอยากจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับ สิทธิ์ของผู้เข้าเยี่ยมชมนะครับ ก็เปิดการใช้งานสร้าง Channel เช่นเดียวกันนะครับ การอ้างถึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ เช่น แสดงตัวเลือกในการ add team หรือ add team name แก่สมาชิก ซึ่งจะมีการส่งข้อความแจ้งเตือนไปทุกคนในทีม ในลักษณะนี้ผมบอกว่าเหมือนกับว่าพอเรา add เสร็จแล้วให้เข้ามาอยู่ในห้องนี้อะไรต่างๆ หรือเข้ามาอยู่ channel นี้นะครับ มันก็จะไปเด้งขึ้นอยู่ที่นะครับ เครื่องมือของ ที่ใช้ของคนที่ใช้นะครับ หรือไปเด้งอยู่ใน อีเมลอะไรต่างๆที่ถูกนะครับได้ Sign in เรียบร้อยแล้วอันนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ รหัสทีมนะครับ รหัสทีมเราสามารถสร้างได้ครับอ่ารหัสทีมเราลองมาดูตัวรหัสทีมกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราบางบางทีเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะบอกว่าต้องส่งลิงก์ไป แต่ว่านักเรียนเข้ามาอยู่ที่หน้าตัวหน้านี้แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะอ่าเข้าตรงที่ขอจอยในการเรียนการสอนหรือจอยห้องอะไรต่างๆเนี่ยนักเรียนก็ถ้าเราสร้างตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะส่งรหัสตรงนี้เนี่ยให้กับนักเรียนเพื่อที่จะล็อกอินเข้ามาใช้งานในช่องหรือ Channel ของเราได้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่า รหัสทีมเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้เต็มหน้าจอได้ด้วย เพื่อง่ายต่อการดูบางคนเนี่ยสายตาไม่ดีนะครับ สายตาสั้นเนี่ยนะครับต้องจ้องแล้วจ้องอีกบางคนสายตายาวนะครับ ถอยหลังเป็นกิโลก็มีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ตรงนี้เราสามารถขยายเพื่อให้มันเต็มหน้าจอได้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้งานตรงนี้นะครับ ตามเครื่องมือที่มันมีมาให้เนี่ยค่อนข้างคุ้มนะครับ อย่างที่ผมขึ้นมาตัวนี้ก็เป็น วี บี เอช เจ็ด จี เอฟ หก นะครับ ตรงนี้เราก็ส่งไปให้นักเรียนเรา แล้วก็ใส่รหัสจอยเข้ามาใช้งานกับเราได้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่ต้องการให้ตัวนี้มันเป็นอันเดิมแล้วล่ะนะครับ ไอ้พวกห้องหนึ่งเนี่ยเรียนจบกันหมดแล้ว วิกหนึ่งจบหมดแล้ว ไทยจบหมดแล้ว พอเราสร้าง channel ใหม่ สร้างคอนเทนต์ใหม่ เราสร้างห้องใหม่ แต่ว่าเรายังใช้ห้องเดิม เอางี้เอาใหม่นะ เราเรามีห้องนี้อยู่แล้ว แต่เราเปลี่ยนคอนเทนต์ข้างในใหม่หมดนะครับ แต่ว่าเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาดูเรานะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะยังใช้ข้อมูลเดิมๆนี้ได้อยู่เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ reset นะครับ เราสามารถที่ reset นะ เราสามารถ reset รหัสใหม่ได้นะครับ reset รหัสใหม่ได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนจากเมื่อกี้เป็นนะครับ เอ ไอ สองสอง เอ็ม โอ วัน เอ้ย เอ็ม โอ หนึ่ง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้รหัสมันก็ถูกเปลี่ยนนะครับ บางทีเราอาจจะส่งรหัสไปผิดห้อง ส่งรหัสไปผิดคนนะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลครับ การที่ส่งผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้ามาแล้วใส่รหัสมาถูกต้อง เมื่อไหร่เราเปลี่ยนนะครับ เมื่อไหร่เราเปลี่ยนนะครับ รหัสตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็เขาก็ไม่สามารถเข้าได้แล้ว เมื่อเราเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ แต่ถ้าบังเอิญว่าเขาเข้าไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องไปดูว่าคนที่เข้าไปอ่ะใช่เด็กนักเรียนเราหรือเปล่า ใช่บุคคลที่ของเราหรือเปล่า เข้าไปแล้วเนี่ยเขาคือใครนะ ถ้าไม่ใช่เราสามารถอ่าบล็อกเขาได้ เอาเขาออกได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่เขาจะเข้านะครับ แต่เราดันส่งให้ผิดคนหรือผิดอะไรเนี่ย พอเราเปลี่ยนรหัสใหม่แล้วเนี่ย เขาก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เพราะว่ารหัสที่เราเอามาให้ทุกคนอ่าให้คนที่กำลังจะเข้ามาเรียนกับเราเนี่ยนะครับ มันถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถจะสามารถเอาตรงนี้ไปให้กับคนที่จะกำลังจะเข้ามาหาเราได้นะครับ หรือว่านะครับ หรือว่านะครับ หรือว่าเราไม่ต้องการให้มีรหัสเราก็สามารถนำรหัสเอาออกนำออกได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้มีรหัสทีมของเราแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะส่งทีมในลักษณะไหนนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวผู้เรียนเองเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับอ่ะผมกดโค้ดสร้างเหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ อ่าโอเค ทีนี้นะครับตัวนี้ตัวคัดลอกนะครับเผื่อใครขี้เกียจนะครับ ก็กดเนี่ยลากๆดำๆแล้วก็กด Ctrl C หรือ Command C เนี่ยนะครับก็กดคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ กดคัดลอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาไปวางในนะครับ ไปวางในกลุ่ม เอาไปวางในแชทที่เรามีนักเรียนอยู่ เรามี บุคลากรหรือมีใครอยู่กับเรานะครับ เพื่อที่จะให้เข้ามาใช้งานร่วมกับเราตรงนี้ได้นะครับ ความสนุกสนานตรงนี้อีโมจินะครับ เราก็มาดูว่าตรงนี้เนี่ย มันก็มีรูปแบบที่อะไรเข้มงวดปานกลางตรงนี้เราก็สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของตัวงานของเรานะครับ ดูสติกเกอร์ เปิดใช้งานสติกเกอร์และมีมนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูครับ ตรงนี้ก็คือจะให้สิทธิ์ของเรานะครับ มันมีลักษณะที่เป็นสิ่งที่มันเข้มงวดบางทีเนี่ยพอเราใช้งาน ไปแล้วเงี้ยนะครับ เกิดแบบว่ามันมีอะไรที่มันไม่ได้ถูกความเข้มงวดแล้วมัน อย่างสมมุติว่านักเรียนเวลานักเรียนตอบคุณครูไปอย่างเงี้ยนะครับดันไปส่งรูปอันที่ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อควรระวังอยู่นิดนึงแล้วกันนะครับในการใช้งานนะครับ ต่อมาเปิดใช้งานสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้อนุญาตให้มีการอัปโหลดได้ปกติ ตรงนี้เราก็อยู่ที่เรานะครับ นะสมุดบันทึกสำหรับนักเรียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโน้ตนะครับ เป็น OneNote Tag ตรงนี้ก็สามารถบอกได้ว่าเป็นเจ้าของเท่านั้นหรือสมาชิกทั้งหมด ถ้าสมมติบอกสมาชิกทั้งหมดก็ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางในการนะครับ เชิญนักเรียนเข้ามานะครับทำงานหรือเข้ามาเรียนใน channel ของเราที่เราได้ตั้งไว้หรือ คลาสที่เราได้ตั้งไว้อย่างเงี้ยผมทำเป็นของ Major Class เนี่ยผมก็ สามารถทำได้แล้ว โดยที่ผมไม่ต้องจำเป็นที่อาจจะต้อง add นะครับเมลนักเรียนในเวลาที่ผมแบบนี้ผมส่งส่งผมส่งตัวรหัสไปทีเดียวเนี่ยนักเรียนก็สามารถเข้ามาจอยกับผมได้แล้ว แต่ลืมว่านะครับในตัวตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีข้อมูล เราต้องมี address ของนักเรียนด้วยนะครับหรือ address ของคนที่เข้ามาใช้งานร่วมกับเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับจะต้องยังจะต้องนะครับมีข้อมูลตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกคนถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่จะสามารถบอกได้ว่า ใครเป็นนักเรียนของเรา นักเรียนของเราอยู่ห้องไหนทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้มันจะ sync กันกับตัวเว็บไซต์อื่นๆ ที่เป็นขององค์กรหรือองค์การนะครับ แล้วก็รวมไปถึงตัว ข้อมูล ที่เรานะครับได้ไปแขวนไว้นะครับอ่านะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้เอาไปปรับใช้เอาละกันนะครับ ในการเพิ่มนะครับ เพิ่มสมาชิกของนักเรียนนะครับจะเห็นได้ว่านะครับพอเพิ่มเนี่ยสมมติจำนวนนักเรียนเยอะมากนะครับเราก็สามารถที่จะค้นหาสมาชิกของเราได้ด้วยนะครับนะจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะเราถ้าเรารู้ว่าเช่นนายกนะครับเช่นนายกบางคนอาจมาอย่างนี้เลยนะครับเราก็สามารถที่จะ ค้นหาได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นนายกไม่ใช่นายกนะครับผมเขียนนายกนะโอเคนะครับโอเคแล้วก็การเพิ่มสมาชิกตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มในลักษณะที่เป็น อ่า address หรือที่อยู่ของผู้เรียนได้นะครับตรงนี้ก็ถ้าเรารู้เราก็โพสต์ได้เลยหรือค้นหาได้เลยนะครับการตั้งค่า Channel อะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ครับตรงนี้เราก็พูดไปแล้วจากเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเราทำอะไรได้บ้างเนาะนะครับทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่ในส่วนในเรื่องของการเชิญนักเรียนมาแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับใน Channel นะครับที่เราถูกเชิญมาเนี่ยเราสามารถรู้ได้ด้วยว่านะครับมีผู้ใช้กี่คนนะครับมีแอปอะไรยังไงอย่างไรเนี่ยกี่คนโพสต์ไปกี่โพสต์แล้วการตอบกลับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กล่าวถึงอะไรยังไงบ้างนะครับปฏิกิริยา มีอะไรที่มันเกิดขึ้นใน Channel หรือห้องนี้ได้บ้างเพราะฉะนั้นตัวนี้เรามันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นตัว ตรวจสอบได้ว่าคนที่เข้ามาร่วม นะครับหรือมา ทำงานร่วมกับเราตรงนี้เนี่ยนะครับ เราเห็นแล้วว่าอ๋อนักเรียนมีสี่สิบคนผู้ใช้ก็เลยมีสี่สิบคนเลยนะเข้ามามีมีมีการตอบกลับครบสี่สิบคนนู่นนี่นั่นนะครับเราก็เห็นว่าการพัฒนาของผู้เรียนตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะ ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับอ่าโอเคแอปนะครับแอปก็คือแอปที่ถูกใช้เรามันมีทั้งหมดกี่แอปนะครับแต่ถ้าเราอยากเพิ่มแอปก็เพิ่มได้นะมันก็มีหลายอันเลยนะครับมีหลายอันเลยนะครับที่เราจะเข้ามาใช้ร่วมกันกับตรง Microsoft Teams นะครับตัวนี้ผมก็เลื่อนๆให้ดูนะครับใครอยากเอาตัวไหนเข้ามาใช้ก็สามารถเอาเข้ามาใช้ได้เลยสมมุติว่าผมเอาตัวอัด อันนี้มาใช้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับรอโหลดก่อน นะครับอันนี้เราก็สามารถเอาเพิ่มเข้าไปในทีมได้เลยอ่ะผมกดเพิ่มเข้าไปในทีม อ่าตั้งค่าเชื่อมต่อ นะครับ อ่าโอเค เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยผมก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค อ่ะตรงนี้นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะอ่า ทำงาน ได้รวดเร็วกับตัว Microsoft Teams ในการเชิญนะครับนอกจากตรงนี้เนี่ยเราสาเราเรายังสามารถรับลิงก์ได้ด้วยนะครับรับลิงก์ไปยังทีมนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็ Copy ได้เลยเหมือนตัว Microsoft Teams ครั้งก่อนที่ผมบอกว่าเป็นตัว Microsoft Teams แบบทั่วไปเนี่ยนะครับตอนนี้ก็รับลิงก์อย่างเดียวแต่ตัว Microsoft Teams ทั่วไปเนี่ยไม่มีรหัสผ่านนะครับแต่ตัวนี้ Microsoft Education ตัวนี้เนี่ยเราสามารถสร้างรหัสผ่านเพื่อให้นักเรียนจอยเข้ามาได้นะครับแต่ตรงนี้มันมีได้ทั้งรับลิงก์ได้สร้างรหัสผ่านได้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้ถ้าเราลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ที่ อ่ากำลังส่งไปในทีมที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับสามารถเข้ามาหาเราได้เลยนะครับเพื่อที่จะจอยเข้ากับ ตัวไมตัวคลาสที่เราสร้างขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Thai Major เนี่ยเห็นว่ามันเยอะแล้วนะครับ บางคนอาจจะดูสับสนแล้วดูว่าเอออะไรก็ Thai Major นู่นนี่นั่น เรามาดู Mathematics ที่ผมสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันในลักษณะนี้นะครับบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ลงไปในหน้าตรงนี้ได้เลย สมมุติว่าผมเปิดมาเริ่มต้นเลยนะครับ วิชาคณิตศาสตร์หรือ Mathematics นะครับ ผมสามารถดาวน์โหลดหรืออัปโหลดเอกสารไฟล์ได้เลยนะครับ เราสามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวผมรอสักนิดนึงนะครับ ในการอัปโหลดนะครับเดี๋ยวรอสักนิดนึง นะครับ รอสักนิดนึง อ่าโพสต์ก็ได้นะครับอ่ะ ถ้าตัวนี้มันยากไปนะครับ เราก็กดตัวนี้เลยครับ แนบไฟล์นะครับ อัปโหลดเอกสารประกอบชั้นเรียน อ่ะมาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็เช่นเดียวกันครับ เราก็สามารถอัปโหลดได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ทั่วไปมีเอกสารของประกอบคลาสอ่าตรงนี้มีนะครับ แต่ถ้าใน Mathematics นะครับ ตรงนี้เรายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเลยเนาะ สมมติถ้าผมสร้างก็สร้างเหมือนกันเลยครับนะ สร้างเหมือนกันเลยนะครับ นี่ผมเหมือนกลับมาทวนให้อีกครั้งหนึ่งเลยของ อี พี ที่แล้วผมก็พูดไปอีกรอบหนึ่งใน อี พี นี้ก็พูดมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันในเรื่องของการจัด Channel นะครับอ่าโอเคจะก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่เราจะสร้างขึ้นมาว่า Channel เราต้องการมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างเนาะนะครับ อย่างเงี้ยเพิ่ม Channel ไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ อย่างเช่นก็เหมือนเดิมครับ Class A เราก็จบไปเลย Class A นะครับ ก็พิมพ์ไปเลย Class A นะครับ อ่าโอเค แค่นี้เองแล้วก็เพิ่มนะครับ Class A เราสามารถก็สามารถแบ่งได้ด้วยนะครับว่าเราต้องใน Mathematics ใน Class A เนี่ยเราอยากจะมีจำนวนนักเรียนเท่าไหร่ เราก็เชิญตามจำนวนนักเรียนเท่านั้นนะครับได้นะครับ ก็รับลิงก์ไปที่ Channel เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ส่งให้ตัวผู้เรียนเข้ามานะครับ ใช้นะครับในห้องเรียนห้องนี้นั่นคือห้องเรียนของ Class A ในวิชาวิชา Mathematics นะครับ อ่ะก็จะเห็นได้ว่านะครับการทำงานที่รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ตรงนี้เนี่ยผมก็ ได้บอกไปหมดแล้วว่า ในการเพิ่มเพื่อนยังไงเพิ่มให้เร็วนะครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพแล้วก็ผู้เรียนเข้ามาถึงคลาสของเราได้ได้ดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็เอาไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรก็ดีๆนะครับ หรือให้แนวทางดีๆให้กับคนอื่นนะครับ เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ออกไปเห็นหรอกว่าคอมเมนต์มีอะไรนะครับ แต่มาดูอีกทีนึงก็คือตอนที่มีคอมเมนต์มาแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูอ่ะแล้วคนเอาไปปรับใช้อ่ะเขาก็ดูจากคอมเมนต์ของคุณนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณอ่ะมาดูก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าพอคุณมาแชร์ไอเดียมาแชร์ข้อมูลดีๆอ่ะคุณก็เปรียบเสมือนเป็นคุณครูของเขาอีกคนนึงนั่นแหละ แล้วก็เราจะได้มาช่วยกันพัฒนาว่าวันนี้เราก็เอา Microsoft Teams มาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยกันสร้าง การเรียนการสอนออนไลน์ให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้ใครหลาย ๆ คนเนี่ยมองเห็นว่าการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะมันเป็นไปได้จริง แล้วก็มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากสำหรับทุกคนนะครับ วันนี้ถ้าเราเปิดใจผมยังพูดเรื่องเดิมๆในเรื่องของการเปิดใจไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ว่า ถ้าเราเปิดใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วว่ามันคือสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในการดำเนิน ชีวิตเข้าไปสู่ในโลกแห่งเทคโนโลยีนะครับ ถามว่าตัวเราเองเข้าไปสู่ในโลกเทคโนโลยีได้ไหมอ่ะทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเราเอามาปรับเอามาประยุกต์ด้วยกันได้แล้วเนี่ย ผมมองว่าชีวิตจริงกับเมื่อก่อนกับชีวิตจริงในปัจจุบันอ่ะพอเอามาเป็นเนตเอามา ฟิวชั่นรวมด้วยกันแล้วเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ถูกพัฒนาอย่าง อย่างดีแล้วก็เห็นได้ชัดจาก หลาย ๆ คนที่กำลังจับตามองเราอยู่นะตรงนี้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าเป็นช่องทางหนึ่งแล้วกันในการ แนะนำนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งในการบ่งบอกว่าเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันก็ผมจะบอกงี้ว่าในส่วนหนึ่งที่ผมพูดไปตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะเป็นอีก มุมหนึ่งที่จะสามารถเอาไปตอบโจทย์ในการทำงานของแต่ละคนได้นะครับ ก็ลองดูครับเอามาใช้นะครับ เดี๋ยวในครั้งต่อต่อไปเนี่ยนะครับ ก็เรามาดูกันว่านะครับ เราจะมีคอนเทนต์มีรายละเอียดอะไรอีกในตัว Microsoft Teams นะครับ ว่าตัว Microsoft Teams ของเราเนี่ยนะครับมีการใช้งานได้อย่างไร เดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ สร้างนะครับชิ้นงาน จากตัว Microsoft Teams กันนะครับ แล้วเราเจอกันใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ
เรียนรู้การเพิ่มบุคคลใน Channel การประชุมออนไลน์ เข้าไปที่เว็บไซต์ Microsoft Teams เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หรือ Hotmail สามารถโหลดใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือในระบบ iOS และ Android เข้าสู่หน้าโปรแกรม Microsoft Teams กดเลือกสร้างทีม สร้างชื่อทีมแล้วกดเลือกถัดไป กดค้นหาชื่อแล้วกดเลือกเพิ่มสมาชิก เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเรียนรู้การเพิ่มบุคคลใน Channel สำหรับการประชุมออนไลน์เพื่อสื่อการเรียนการสอนได้แล้ว
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้า ทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์ กศนออนไลน์